กลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ใหญ่ที่สุดในอิสราเอลก่อนความขัดแย้ง ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะฮะจะปะทุขึ้นรอยเตอร์ระบุว่าคนไทยจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะจากชนบทในภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องการทำงานในอิสราเอลเนื่องจากค่าแรงงานสูงนะครับโอกาสการทำงานของพวกเขาคือ หลุดพ้นจากหนี้สินซึ่งเป็นประเด็นปัญหาสำคัญสำหรับประชาชนหลายล้านคนในเขตเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับ2ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รอยเตอร์ก็ยังระบุว่ารายงานของไทยชุดแรกจะบินออกจากกรุงเทพมหานครในวันอังคารที่ 25 มิถุนายนนะครับส่วนอีกกลุ่ม ก็จะช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่จะเดินทางไปในขณะที่สงครามกำลังบานปลายรัฐบาลก็ยังคงส่งแรงงานไป สงครามตัวประกันชุดเดิม13 คน ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมแต่ไทยก็ส่งแรงงานไปเพื่อที่จะทำงานในอิสราเอล